จะพาคุณผู้ชมเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับไปร่วมกิจกรรมดีๆที่จังหวัดขอนแก่นเราจัดขึ้นนะเป็นครั้งที่เก้าแล้ว
ครับ
การแข่งขันขอนแก่นมาราธอนนานาชาติคำว่านานาชาตินั่นหมายความว่าจะมีนักวิ่งมาจากทั่วโลกเลยนะครับเงินรางวัลอาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือมิตรภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราจะได้ประทับว่าครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
เราเคยมาร่วมการแข่งขันจากนี้ไปเราก็จะได้ร่วมพูดคุยนะครับกับท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลิขิตอมาตยคงมาร่วมพูดคุยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อืม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ปีนี้ ถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ปีนี้ก็ มีการเตรียมการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ คราวที่แล้วที่หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันที่แปดแล้วก็มีการประชุมสรุปผลนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าในภาพรวมของการแข่งขันเนี่ย ตั้งแต่หนึ่งถึงถึงเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงครั้งที่แปดครั้งที่แปดนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากที่สุดนะครับไม่
ครับ
อืม
ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารอาหารเลี้ยงนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการรับสมัคร
อืม
อืม
การเตรียมการต่างๆเนี่ย
ครับ
ครับ
ดีที่สุดนะครับจากการประเมินผลแต่ก็ยังมีข้อที่จะต้องปรับปรุงนะครับเนื่องจาก
อืม
อืม
ว่าการจัดการแข่งขันเนี่ยเป็นระดับนานาชาติและมีคนร่วมจำนวนมากนะครับอันนึง
ครับ ครับ
อืม
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องปรับปรุงในปีนี้ก็คือเรื่องของแสงสว่างซึ่งค่อนข้างจะ มีอุปสรรคบ้างโดยเฉพาะ
ในช่วงเช้านะครับ
ในช่วงเราปล่อยตัวตีสี่สิบห้านาทีในประเภท
ครับ
อืม
มาราธอนเนี่ยนะครับมัน
อืม
อันนี้ก็ต้องต้องต้องพัฒนาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอุปสรรคในปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ได้รับการแก้ไขก็คือเรื่องถนน มิตรภาพซึ่งเป็นเส้นทางวิ่งนะครับที่มีการก่อสร้างเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะเส้นทาง
ครับ อ๋อปีที่แล้วนี่ติดเรื่องของสี่แยกทางลอดอาจารย์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกับเลยมหาวิทยาลัยไปนิดนึงเนี่ยกำลังมีการก่อสร้างตรง
ครับ
อืม
สะพานเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อย
อ๋อครับ ครับ
มันเส้นทางวิ่งค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครับผม ครับ อืม
อืม
อาจารย์ความเป็นมาจริงๆในการจัดการแข่งขันขอนแก่นมาราธอนนานาชาติเนี่ยหัวใจแรกๆเนี่ยที่คิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงไหนฮะ
ในครั้งแรกเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ ปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
เป็นปีครบรอบ สี่สิบ ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
อืม
ทางศิษย์เก่าคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็คิดว่า ตอนนั้นมหาวิทยาลัยก็ทำกิจกรรมหลายอย่าง
ครับ
ในกลุ่มนี้ก็คิดกันว่าเอ๊ะ จะมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้าง
อืม
ครับ
ก็มีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ก็เลย คิดว่าเอ๊ะน่าจะทำกิจกรรม ใหญ่ๆกิจกรรมหนึ่ง
อืม
ให้เป็น วาระเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีวันขอนแก่นในปี
ครับ
สี่สิบเจ็ด
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะพยายามทำให้ขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินี่เป็น ประเพณีของจังหวัด
ครับ
ของขอนแก่นไปเลยก็เริ่มมาตั้งแต่ปี
อืม ครับ
สี่สิบเจ็ด ฉลอง
ครับ
อืม
ฉลองสี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
อืม
ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับโดย
อืม
มหาลัยขอนแก่นก็เป็นหลักในการดำเนินการ แล้วก็มีทางจังหวัดส่วนราชการต่างๆภาคเอกชนมาร่วมกันสนับสนุนนะครับทั้งเทศบาลทั้งอบจ
อืม
ท่านผู้ว่าส่วนราชการต่างๆก็มาช่วยกันนะครับก็
ครับ
อืม
มาถึงวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจะ ครั้งครั้งที่เก้าแล้วเนี่ยนะครับก็
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นเกือบจะเป็นประวัติศาสตร์แล้ว
ครับ
อืม
และความร่วมไม้ร่วมมือของประชาชนของส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็ก็มากขึ้นตามลำดับนะครับ
ครับผม
ก็ยั่งยืนนะอาจารย์นะ
อืม
ครับ
ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยในเวทีสากลเนี่ยมินิมาเอ่อขอนแก่นมาราธอนนานาชาติเนี่ยได้รับการยอมรับแค่ไหนครับ
เป็นรายการนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ตอนนี้
อืม
แล้วก็เป็นรายการแข่งขันระดับนานาชาติที่มีปฏิทินการวิ่ง ประกาศไว้ในปฏิทินการวิ่งของ International Marathon เนี่ย
อ
ครับ
อยู่อืย่างต่อเนื่องและขณะนี้เรากำหนดไปแล้วสิบปีข้างหน้า
ม อืม
ว่า ปีถัดไปจัดวันที่เท่าไหร่นับไปอีกสิบปีพวกนี้ก็จะประกาศไว้ไว้ปฏิทินของของสมาคมจัดการแข่งขันวิ่ง
อ๋อ
ก็ระยะยาวไปเลยครับ
ประเภทถนน ก็ประกาศไว้เป็น
ครับ
อืม
รายการใหญ่รายการหนึ่งของโลกนะครับ
โอ้ครับ
อ๋อก็อยู่ถือว่าอยู่ในแถวหน้าแล้วก็อยู่ในเวทีสากลเลยเพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยชาวต่างชาติเยอะไหมอาจารย์
ใช่ ชาวต่างชาติปีที่ผ่านมาประมาณสี่สิบประเทศ
โอ้โห
ครับโอ้ที่มาที่มาที่ขอนแก่นเรานี่นะ
นะครับ นะมามาสี่สิบ
อืม
ครับ
ประเทศ
เจ้าประจำนี่ส่วนใหญ่มาทางไหนฮะ
ที่ได้แชมป์บ่อยๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นเคนยา
อ
เคนยา
นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ในหลายรุ่นในหลายประเภทเนี่ยก็เคนยาจะเข้า
ืม เอออาจารย์ทำไมคนแถวนั้นเขาถึงได้แบบแม้กระทั่งในในการแข่งขันแบบเป็นกีฬาทั่วโลกนะโอลิมปิกหรืออะไรก็ตามแต่คนลุ่มประเทศเนี้ยจะได้ได้แชมป์มา
อืม ครับ เขาวิ่งหนีสิงโตไหมอาจารย์หรือไงนะ
อืม
ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเป็นโครงสร้างโครงสร้างทางพันธุกรรมของของคนแถบโน้น
ครับ
อืม
นะครับซึ่งจะมียีนมีเรื่องของความอดทนดีพร้อมกับการฝึกฝนด้วย
ครับ
อืม
อืม
นั่นจะเห็นว่าโครงสร้างของพวกนี้เนี่ยจะไม่มีบึกนะครับ จะ
อืม
อืม
เป็นผอมๆเรียวๆยาว
กล้ามเนื้อแน่น
อ๋อ
ๆมามีความอดทนสูง
ๆ
ไม่อ้วน
และไม่อ้วน
อืม
อืม
ฝึกยังนักกีฬาส่วนใหญ่จะไม่มีตัวบึก
อย่างนี้อย่างนี้วิ่งไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ตัก อย่างนี้นี่คือขอเดิน
ๆวิ่งต้องวิ่งต้องใกล้หน่อยต้องระยะสั้นหน่อยแต่พวกพวกทางอเมริกาแอฟริกาอเมริกาใต้เนี่ยพวก
อืม
อืม
นี้จะวิ่งจะวิ่งดีโ
อืม
อืม
ครงสร้างดี
การเตรียมพร้อมในปีนี้ครั้งที่เก้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับความพร้อมเนี่ยเราเตรียมการมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคม
อืม
ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมสรุปผลแล้วก็มีการมอบหมายภารกิจให้ฝ่ายต่างๆยี่สิบสอง
ครับ
ฝ่ายทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน
อืม ครับ
นะครับก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันมาโดยลำดับนะครับก็ถือว่าผมคิดว่ามาถึงวันนี้เนี่ยก็
อืม
พร้อมที่จะ รองรับครั้งที่เก้า
ตอนนี้
อืม
นะครับ
ผู้สมัครเป็นยังไงบ้างฮะ
ผู้สมัครเนี่ย จริงๆการสมัครเนี่ยจะเราจะสรุปสุดท้ายเนี่ยมันจะเสร็จสิ้นวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด มกราคมนะครับก็คือก่อนวันแข่งขันวันหนึ่ง
มกราคม
อืม
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามขณะนี้เราก็สามารถสมัครได้ทางทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะครับสมัครได้ที่สมาคมศิษย์เก่า
สมาคม
อืม
นะครับ
ก็ได้ครับ
ได้ทางศิษย์เก่าในขอนแก่นนะครับสมัครทางอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
อืม
สมัครทาง จ่ายเงินที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารไทยพาณิชย์ได้
อินเทอร์เน็ตนี่คือเข้าไปเว็บไซต์ขอนแก่น
อืม
ขอน
มาราธอนเลยไหมอาจารย์
ขอนแก่นมาราธอน ดอท คอม
อื
นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียด
อืม
ม
บอกหมดเลยอยู่นั้นนะครับเรื่องของ
ครับ
อืม
ประเภทการแข่งขันรายการการแข่งขันต่างๆเงินรางวัลทุกอย่างจะมีหมดอยู่ในนั้นจะบอกทั้งหมดนะ
อืม
อืม
ครับ
ค่าสมัครเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่าสมัครก็เป็นช่วงนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าสมัครช่วงนี้เนี่ยภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยก็จะมาราธอนอยู่ที่แปดร้อย
ครับ
นะครับฮาล์ฟมาราธอนหกร้อย
อืม
มินิมาราธอนสี่ร้อย
อืม
แปดร้อยหกร้อยสี่ร้อยถ้าภายในปีนี้นะ
ครับ ภายในปีนี้
ครับครับ
นะครับถ้าข้ามไปถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคมก็จะเป็นอีก
อืม
rate หนึ่ง
อืม
อืม
มาราธอนก็จะเป็น พันหนึ่งนะครับฮาล์ฟมาราธอนก็แปดร้อยนะครับแล้วก็มินิก็จะเพิ่มขึ้นเป็น
อืม อืม
เพิ่มอีกสองร้อย
หกร้อย ประโดยประมาณ
ครับก็คือ
อืม
นะครับ
ถ้าหลังปีใหม่จะถึงยี่สิบสามเนี่ยก็เป็นอีกเรทหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็หลังยี่สิบสามอาจารย์อีก
อืม
ก็จะเป็นอีกเรทหนึ่ง
เรทหนึ่งไหม โอ้
นะครับก็มาราธอนก็จะเป็นพันห้าอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ท่านก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านรีบสมัคร
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นคือใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เงินรางวัลก็รวมทั้งหมดก็ประมาณสองล้านกว่าบาท
อืม
นะครับ คนที่ได้ รางวัลที่หนึ่งประเภทมาราธอน ชายเนี่ยและหญิงเนี่ยคนละสองแสน
อืม
อืม
สองแสนบาทนะครับแล้วผมคิดว่าเป็นการจัดการแข่งขัน รายการวิ่งถนนเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีรายการแบ่งกลุ่มอายุมากที่สุด
อืม
อืม
นะครับในประเภทมาราธอนเนี่ยเราแบ่งเป็นชายเจ็ดกลุ่มอายุ
ครับ
ครับ
หญิงชายแปดกลุ่มหญิงเจ็ดกลุ่มอายุนะครับฮาล์ฟมาราธอนเนี่ย
อืม
ชายเก้าหญิงเจ็ด ถ้ามินิมาราธอนระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยชายสิบสี่หญิงเก้า
คือโอกาสที่จะได้รางวัลก็เยอะเพราะ
อืม
เยอะ
ว่าค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ตรงกับช่วงวัยของตัวเอง
ฮะ
อืม
ใช่ครับ
แต่แต่ทุกคนก็ได้เหรียญไม่ใช่เหรออาจารย์
ครับ
เหรียญรางวัลเนี่ยเหรียญที่ระลึกแล้วกันนะครับเหรียญ
ครับเป็นเหรียญที่
เป็นครับ
ที่ระลึกเนี่ย
ระลึกอืม
ผมว่าทั้งหมดเนี่ยมีสี่ประเภท
ครับ
ครับ
นะครับสี่ประเภทก็คือเดินวิ่งสี่กิโลเมตร สองหมื่น คนแรกเนี่ยมีเหรียญที่ระลึกสำหรับคนที่เข้าเส้นชัยนะครับอันนี้
อืม
อืม
ไม่มีการแข่งขันไม่มีเงินรางวัล
อืม
แต่เราจะเป็นการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ
คือขอให้เข้าเส้นชัย
ขอเข้าเส้นชัย
ได้เหรียญแน่นอน
สองหมื่น คนแรกได้เหรียญ
สองหมื่นคนแรก
อ
ครับ
ืม
สำหรับมินิมาราธอนเนี่ยก็จะเป็น หมื่นคนแรก
หนึ่งหมื่นคนแรก
เข้าเส้นชัยภายในหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีก็จะได้รับเหรียญ
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็คนที่ได้ที่หนึ่งของประเภทมินิมาราธอนเนี่ยก็จะได้ถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ภายในเวลา ครับ
นะครับเป็นถ้วยพระราชทานประเภทมินิมาราธอนที่หนึ่งของหญิงและของชาย
อืม อื
นะครับ
ม
ส่วนฮาล์ฟมาราธอนเนี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรเนี่ย คนที่ที่หนึ่งของหญิงกับชายเนี่ยจะได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อื
ครับ
นะครับ
ม
สำหรับมาราธอนคนที่ที่หนึ่งหญิงและหนึ่งชายก็จะได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่
ครับ
ท่านได้ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้รายการขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินะ
ครับ
อืม
ครับ
เท่าที่ฟังในเรื่องของจำนวนคนที่ได้รับเหรียญแสดงว่าคนวิ่งต้องเยอะพอสมควร ปีที่แล้วเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
คนวิ่งรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน คนทุกระยะทางรวมกัน
โอ้โห อือ
ครับ
นะครับ
หือ
แล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าขอนแก่นมาราธอนนานาชาติต่างจากมาราธอนนานาชาติที่อื่น
อืม
รวมทั้งในประเทศไทยไม่มีแน่นอนหลายประเทศเนี่ยก็ไม่มีสิ่งที่เรามี
อืม
ครับ
ก็คือเรื่องของใบประกาศนียบัตร
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งนักวิ่งทุกคนเนี่ยที่เข้าเส้นชัย แล้วก็ ในเวลาที่กำหนด
อืม
แล้วนักวิ่งในระยะทางตั้งแต่มินิมาราธอนนะครับฮาล์ฟมาราธอนและก็มาราธอนเนี่ย
ครับ
อืม
ของเราเนี่ยจะติดชิปทุกคนติดแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
แชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็เปรียบเสมือนนาฬิกาจับเวลาส่วนบุคคล
อืม
อืม
นะครับออกจากเส้นสตาร์ทไปวิ่งเข้าเส้นชัย แต่ละคนเนี่ยก็จะติดชิปตัวนี้หนึ่งตัวก็จะบอกว่า
ครับ
เราวิ่งใช้เวลา กี่ชั่วโมง
อ
ครับ
กี่นาที
ืม
ทุกคนตั้งแต่มินิขึ้นไปจะติดชิปหมด
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นการใช้ชิป มากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะครับของเราเนี่ยรายการเดียวที่ขอนแก่นมาราธอนเนี่ยติดชิปมากกว่าทุกรายการในประเทศไทยรวมกัน
อื
อืม
ม
นะครับแล้วก็นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นคือจะมีใบประกาศนียบัตร
ครับ
อืม
ที่ ในนั้นจะบอกว่าเราใช้เวลาวิ่งกี่นาที
อืม
อืม
มีภาพเราในใบประกาศนียบัตรด้วย
ตอนเข้าเส้นชัยด้วย
ตอนเข้าเส้นชัย
ลองเข้าเส้นชัย
อืม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ที่เรา
ด้วยขออนุญาตอาจารย์นะฮะ
เราต่างจากที่อื่น
นี่นี่นี่คุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าก็จะมีรูปคุณตอนวิ่งเข้าเส้นชัยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่
อันนี้คือแชมป์ปีที่แล้วนะอืม
มีวันเวลานอด้วยใช่ไหมครับมีสถิติสถิติเอ่อมีชื่อไหมอาจารย์ไม่มี
มีมี มีสถิติ ครับมีสถิติ มีชื่อมีสถิติแล้วก็บอกว่า ท่านวิ่งเข้าลำดับที่เท่าไหร่ของประเภทนั้นเช่น
อืม
เข้าลำดับที่เท่าไหร่ของมาราธอน
ครับผมอืม
ครับ
เข้าลำดับที่เท่าไหร่ของ กลุ่มอายุตัวเอง
อืม
อืม
จะบอกในนั้นหมด
เหมือนเราเหมือนเราไปเที่ยวสวนสัตว์สวนน้ำไงอาจารย์ก็จะมีรูปเราอยู่ด้วยไงแล้วก็ว่า
สมมติถ้าเราก็สัก เออ
อ่า
ไปเที่ยวที่ไหนแต่อันนี้ก็ก็มีเหมือนกัน
อืม
มี
แต่ว่าเป็นเป็นลักษณะของการวิ่งไงใช่ไหม
ครับ
เนี่ยได้สักระดับที่หมื่นก็ดีนะ อย่างน้อยได้มีส่วนร่วม
ครับ
อืม
เงินรางวัลก็เยอะเหมือนกันนะอาจารย์
เงินรางวัลอย่างที่เรียนเบื้องต้นคือรวมทั้งหมดเนี่ยก็สอง สองล้านกว่าบาท
ครับ
อืม
นะครับที่หนึ่งประเภท overall เนี่ย overall คือว่าของเราจะมีถ้า overall เนี่ยเราจะให้หนึ่งถึงสิบ
อืม
ของมาราธอนหนึ่งถึงสิบฮาล์ฟมาราธอนหนึ่งถึงสิบ
ครับ
ครับ
มินิก็หนึ่งถึงสิบนะครับ
ครับ
อืม
overall มาราธอนเนี่ย ก็มีสองรางวัลชายกับหญิงเนี่ยก็สองแสนบาท
ครับ อืม
ถ้าเป็นฮาล์ฟมาราธอนก็ ห้าหมื่น มินิก็สองหมื่นสำหรับ overall
ก็คือก็หารกันหารกัน
แล้วกลุ่มอายุ ไม่ฮะก็คือคนละคนละเลย
คนละเลย โอ้
แชมป์รับสองแสน
อืม อืม
นะครับสำหรับกลุ่มอายุกลุ่มอายุก็หมายความว่า
อืม
แบ่งตามช่วงอายุที่เราแบ่งไว้อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นคือมาราธอนก็จะมีอยู่
ครับครับ
ผู้ชายแปดหญิงเจ็ด
อืม
นะครับแบ่งเป็นกลุ่มอายุกลุ่มอายุก็จะมีเงินให้ต่างหาก
อืม
อืม
นะครับในในช่วงกลุ่มอายุแข่งขันในกลุ่มอายุตัวเองก็ได้
อืมคือ
อืม
นะครับ
กระจายรายได้เต็มที่เลย
ครับ
ครับมาแล้วก็ดีของติดไม้ติดมือกลับไป
อืม
ครับ
อาจารย์เรื่องเส้นทางนี่ครับอาจารย์เส้นทางนี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับหรือว่า
อืม
จะได้เจออะไรที่พิเศษแปลกใหม่อะไรไหมครับอาจารย์
เส้น เส้นทางเส้นทางเดิมทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่เราปรับปรุงจากปีที่แล้วซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรายการที่ผมคิดว่า หลายรายการในเมืองไทยก็เห็นว่าเออเป็นสิ่งที่ดีก็คือเราจะมีกองเชียร์อยู่ตามเส้นทาง ตลอดเส้นทาง
อืม
ประมาณสามสิบจุดนะครับเส้นทางมาราธอนเส้นทางฮาล์ฟมาราธอนเส้นทางมินิมาราธอนหรือ
ครับ
quarter มาราธอนเนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับทาง
ครับ
ตามอบตตามเขตต่างๆรวมทั้งในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีนักศึกษารวมกันกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อ
ครับ อืม
อืม
ที่ให้กำลังใจนักวิ่งตลอดเส้นทางอันนี้เป็นจุดเด่นอันนึงของของขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินะครับ
อืม ครับผม
โอ้ชาวบ้านนี่ตื่นแต่เช้าตีห้ามานั่งรอเชียร์เลยเนี่ย
แล้วก็ ครับใช่ครับแล้วก็มีการดูแลมาให้กำลังใจนักวิ่งมีการให้น้ำนะครับ
ครับ
มีการแจก มีการโชว์ป้ายร้องเพลงเชียร์อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
อืม
แล้วก็ผมว่าอันหนึ่งซึ่งเรามีต่างจากที่อื่นก็คือว่า นักวิ่งวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอาหารรองรับ อยู่ที่เส้นชัยเราจะแบ่งเป็นมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนมินิมาราธอนแล้วก็เป็น
อืม
เป็นเป็นเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเรามีอาหารเป็นซุ้มอาหารเนี่ยให้กับนักวิ่งที่
อืม
หลังจากเข้าเส้นชัยเสร็จเนี่ยทานได้เต็มที่เลย
อืม
ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ชุด
อืม
นะครับทานได้ฟรี
ขอ
เต็ม
อืม
ไปทานเฉยๆได้ไหม
ที่ ก็เชิญนะครับทั้งสองท่าน
ครับ ถ้าเป็นเรื่องกินนี่ก็เอออยาก
เออ
อยากไปนะ
อยากไปอาจารย์ท้ายที่สุดเวลาเราน้อยจริงๆอยากให้อาจารย์ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมเองที่กำลังสนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าประโยชน์ที่ได้จากการเข้าร่วมขอนแก่นมาราธอนนานาชาติในครั้งนี้
ครับผมก็ขออนุญาตเชิญชวนท่านท่านผู้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับงานนี้เป็นความร่วมมือ ของชาวขอนแก่น
อืม
ทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นรายการนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่างอย่างอย่างที่เรียนแล้วนะครับหลายท่านเนี่ย มีชมรมนักวิ่งจากสงขลาจากเชียงราย
อืม
นะครับท่านนั่งรถทัวร์มา
อืม
อืม
รวมกันมาที่ขอนแก่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มาวิ่งมีนักวิ่งจากต่างประเทศมากกว่าสี่สิบประเทศมาวิ่งที่ขอนแก่นเนี่ยผมก็อยาก
ครับ
อืม
เชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นพี่น้องชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ ความสำเร็จในขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินะครับ
ครับ
อืม
จัดที่ขอนแก่นจัดที่ภาคอีสานและเป็นรายการใหญ่มากๆเนี่ยนะครับเดินทางไม่ไกลไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายมากก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ
อืม ครับ
ท่านสามารถไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจจะสมัครเนี่ยได้ทางเว็บไซต์นะครับ ขอนแก่นมาราธอน ดอท คอม
อืม
นะก็จะมีรายละเอียดอยู่นั้นบอกทุกอย่างนะครับ
อืม
วันเวลาการออกสตาร์ทเรื่องของประเภทเรื่องของเงินรางวัลนะครับทุกอย่างจะมีหมดเลยท่านสามารถศึกษาได้จากตรงนั้นนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับก็เชื่อว่าในปีนี้น่าจะมีคนมาร่วมกัน
อืม
มากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนนะครับน่าจะมากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์นะครับของขอนแก่นมาราธอนนานาชาติไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของคนขอนแก่นหรอกครับแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตคุณเองนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยร่วมมหกรรมการกีฬาที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติเหมือนกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เป็นแม่งานแหละพูดง่ายๆนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปแต่ว่าถ้าทุกคนยังอยากได้ข้อมูลก็อย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเข้าไปที่ขอนแก่นมาราธอน
ครับ
ดอท คอมนะครับก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ลิขิตอมาตยคงท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอบพระคุณ
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
มากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูลิงเลี้ยงลูกแมวช่วงสุดท้ายครับ
อืม